เปลือกกุ้งถือเป็นเศษเหลือจากการรับประทานอาหารนะคะ บางคนหลายท่านมัดใส่ถุงและไปโยนทิ้งถังขยะ มาทำอย่างนี้เลยค่ะ ขุดหลุม เอาเปลือกกุ้งใส่ลงไปในหลุม ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปิดกลบไว้ค่ะ นี่คือ การเพิ่มปุ๋ยให้แก่ดิน อย่างง่ายๆที่เราทำได้นะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพาเพื่อนๆ มาดูวิธีเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ให้กับดิน ไปชมกันเลยค่ะ หากเรามีพื้นที่ว่างอยู่ในสวนบ้าง เล็กน้อยก็จะเหมาะที่จะทำวิธีนี้นะคะ เพราะหากไม่มีพื้นที่ว่างเลย ทำไม่ได้ค่ะ ก็ต้องหาวิธี อย่างอื่นนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายวิธีในการที่จะ นำเศษอาหารหรือว่ากำจัดเศษอาหารออกไป เพราะเศษอาหารเหล่านี้ใช้ทานไม่ได้นะคะ เหลือทานแล้ว ก็ต้องเลือกหาวิธีอื่นๆค่ะ เช่น การนำไปหมัก เพราะเปลือกกุ้งจะอุดมไปด้วยสารไตโคซานนะคะ ซึ่งสารนี้จะเป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกส่วน ทำน้ำหมักก็ได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลาหลายเดือน การทิ้งแบบที่ย่าย่าทำในวันนี้ เป็นการกระทำที่สะดวกค่ะ พอเรามีเปลือกกุ้ง หรือปลาหัวปลา เปลือกหอย เราก็สามารถมา ฝังกลบที่บริเวณดินพื้นที่ที่อยู่แถวๆบ้านนะคะ ขุดให้ลึกพอสมควร เพราะหากเราไม่ขุดลงไป เราเทกองไว้ที่ต้นไม้เฉยๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต้นไม้ก็จะได้ประโยชน์ แต่ว่า พวกแมลงวันก็จะมาตอมนะคะ แล้วก็มาขยายพันธุ์ไว้เยอะแยะ การเทและฝังกลบอย่างนี้ สัตว์ปีกพวกแมลงวันก็ไม่สามารถขุดลงไปในหลุมนี้นะคะ เพื่อจะไปขยายพันธุ์หรือไปกินเศษอาหารเหล่านี้ เขาก็ทำไม่ได้ค่ะ ทีนี้พอเราเทลงไปทั้งหมดทั้งน้ำด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆจะแยกน้ำไปรดต้นไม้ก็ได้ แต่ ย่าย่าไม่ทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าที่บริเวณกระถางต้นไม้จะมีกลิ่นคาวและก็ไม่พ้นพวกแมลงวันก็ไปตอมอีกค่ะ เทจุลินทรีย์ลงไปนะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อช่วยในการย่อยสลาย หลังจากนั้นเราก็กลบหลุมนี้ค่ะ นี่เป็นวิธีการทำที่ง่ายที่สุดนะคะ กลบหลุมนี้ด้วยดินที่เราขุดขึ้นมานั่นเอง เขี่ยกลบจนมิดชิดนะคะ ไว้ระยะหนึ่ง บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยไส้เดือน เพราะไส้เดือนเขาก็จะมา อยู่แถวนี้นะคะ มาอยู่มากินถ่ายเหมือนกับการพรวนดินทำให้ดินร่วนซุย พอดินร่วนซุยแล้ว ของเหลวทั้งหลายที่เราเทลงไป แล้วก็เปลือกกุ้งก็จะย่อยสลาย พอย่อยสลายเขาก็จะ กระจายไปในดินนะคะทำให้พื้นดินบริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์ เรารู้ได้อย่างไรนะคะว่าพื้นดินสมบูรณ์ เราสังเกตจากต้นพืชที่อยู่แถวนั้นนะคะ พอหลังจากนี้ไประยะหนึ่ง ต้นพืชที่อยู่แถวนั้นก็จะเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วย หรือต้นผักกูดที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ การเพิ่มปุ๋ยให้ดิน ดินก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชนะคะ พืชที่ยังขาดธาตุอาหารอยู่ พอดินสมบูรณ์ พืชก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีค่ะ พืชงอกงามดีก็ให้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะคะ นี่คือเหตุผลง่ายๆ ทำไมเราต้องปรับปรุงบำรุงดินบ้าง ดินเราไม่เสื่อมโทรมนะคะ ใส่อะไรลงไปในดิน พืชก็ได้รับเต็มที่เหมือนกันค่ะ ดินที่เคยแข็งก็จะโปร่งร่วนซุย ดินที่เคยแน่น ก็จะไม่แน่นนะคะ รากพืชก็สามารถชอนไชไปหาอาหารได้ เพราะฉะนั้นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ก็เป็นการปรับปรุงดินให้มีความโปร่งร่วนซุย เพิ่มธาตุอาหารของพืชลงไปในดิน ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราทำได้นะคะ พอเอาเศษอาหารสด เศษหัวกุ้ง ฝังกลบลงในดินแล้ว จึงใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เอาปลาเค็มมาตากต่อเลยค่ะ ย่าย่าคาดหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย